เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆพื้นที่กว้างๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับแปลงนี้มีเนื้อที่ถึง 52.6 ตารางวาเลยครับพื้นที่ในตัวบ้าน 114 ตารางเมตรครับบ้านหลังใหญ่พื้นที่เหลือราคาจับต้องได้นะครับตัวบ้านมี2ห้องนอน2ห้องน้ำครับมีห้องรับแขกมีห้องครัวแยกกันนะครับ ที่จอดรถ1คันนะครับ สำหรับรถใหญ่ครับสำหรับอีโคคาร์ก็จอดกันได้2คันเลยทีเดียวนะครับ ไฟฟ้าพร้อมประปาพร้อมครับติดถนนคอนกรีต การเดินทางก็ไม่ไกลครับเดินทางสะดวกสบายจากแมคโครโลตัสแค่2กิโลเท่านั้นเอง ตัวบ้านก็สวยสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมีไม้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันเป็นประจำทุกวันเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยตอนนี้ก็รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ สวยๆครับมุ้งลวดเหล็กดัดมีให้ครบหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย แปลงนี้นะครับ อยู่นครนายกนะครับนครนายก มาจากโรงพยาบาลนครนายก 2.5 กิโลจากตลาดสดนครนายก 3 กิโลครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยเขื่อนขุนด่านปราการชล 18 กิโลวัดหลวงพ่อปากแดง 2 กิโลตลาดโรงเกลือ 2 กิโลครับน้ำตกสาริกา 18 กิโลเปิดขายในราคาเพียง 1,550,000 บาทเท่านั้นเอง จากปกติ 1,650,000 บาทครับลดลงมาเหลือเพียง 1,550,000 บาทเท่านั้นครับแปลงนี้เจ้าของขายเองด้วยนะครับได้ราคาดีแน่นอนนะครับ สนใจก็ติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับยังไงก็ติดต่อกันโดยตรงได้เลย 1,550,000 บาทครับบรรยากาศดีครับอยู่ในชุมชนแต่ก็ไม่แออัดนะครับ รีวิวดูกันรอบๆครับถนนดีเดินทางสะดวกสบายชุมชนเงียบสงบ ไฟฟ้าประปาพร้อมครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ